ฝากขาย ไอ ดี นะครับ อันนี้เป็นระบบของ Android Overboost อยู่ที่ สี่ นั่นเองนะฮะ แล้วก็มี หก อี เอ็กซ์ มั้งอ่ะมา เดี๋ยวพาดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่างแรกเลยนะฮะ คือเหรียญฮะ อันนี้เดือนนี้นะครับ อันนี้ของรอบก่อน แล้วก็รอบก่อนหน้านั้นนะฮะ แลกตั้งเยอะ แต่ไม่ได้อัพนะครับผม น่าจะอัพไม่ทันนะ เอ้ย แต่ก็อัพเกิน ห้า เหรียญโอเคอยู่ โซโลคิดมี เหรียญ เหรียญคิมีแล้วไม่ต้องซีเรียสนะ สามแชงทำได้ อ่าฮะ อันนี้มนุษย์เงือกไปละ และฟิล์มเลสเลย <laughs> ข้ามเลนล็อกไปเลยนะ ข้ามไปเลยเนี่ย แล้ว แล้วก็ฟิล์มเลสเลย ใช่ ไอดีมาตอนฟิล์มเลสนะฮะ แล้วข้ามยาวเลย แล้วก็มาเล่นอีกทีเมื่อตอนนิกะมานะครับ อ่ะ สรุปเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ อันดับต่อมาเดี๋ยวเอา อี เอ็กซ์ ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีกี่ตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะ แต่ว่าเปิดคิงมาแล้วด้วยเศษเหลือ สามร้อย เพชรเหลือ สามสิบสี่ นะฮะ แล้วก็อันนี้คือตัวละครที่เปิดได้ตัวรีเจนนะครับ อ่ะ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเอาเหรียญให้ดูก่อนเนาะ ว่าเหลือออฟอะไรบ้างนะฮะ น่าจะยังไม่ได้ใส่ คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่ามีสองอันเนี่ย กลุ่มหมวกฟางยังไม่ได้ใส่นะครับ ได้ไปทำโยกเองได้เลยเนาะ ใช่ครับ ใช่ใช่ เดี๋ยวเอาของพวกลูฟี่ให้ดูบ้างก่อนละกันนะ ว่าใส่อะไรไปแล้ว อันนี้น่าจะใส่ตามที่มีเนาะ อืม ใช่ครับ ใส่ผิดไหม ผิดนะ ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะ รุ่นชั่วร้ายเนี่ย เอาอันนี้ไปเปลี่ยนซะ ก็เสร็จละ เปลี่ยนเหรียญเดียว ยังดีพลาดเหรียญเดียว อันนี้เหลือใส่อีกเหรียญหนึ่ง อืม เข้าใจได้ ไม่มีปัญหา อ่ะ จบไป แล้วเดี๋ยวดู Overboost นะครับ คิดว่าน่าจะทันนะ แต่เปิดอาจจะไม่เต็มแม็กหรือเปล่า ไม่มั่นใจ เปิดเต็ม เปิดเต็ม โอเค มี สองพัน ถูก แล้วก็ Overboost ดูแล้ว เลเวล สามสิบสาม ซับน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะ เนี่ย เห็นไหม หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เหรียญนะ ถ้าใส่เหรียญก็ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ทุกสี เนาะ เนาะ หลักๆก็เล่นสีเขียวนี่แหละ แล้วก็เล่นนิกะคู่ไคโดเงี้ย โรเจอร์แทบจะไม่ต้องแตะก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ โอเค น่าจะครบทุกอย่างแล้ว เหมาะกับใครมาคุยก่อน ไอ ดี นี้ราคามันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เอาล่ะ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าถามผมอ่ะ มา เอ้ย โทษที หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ โทษที โทษที หนึ่งพันห้าร้อย บาท มี หก อี เอ็กซ์ นะครับ ถามว่าเหมาะไหม ก็ลองดูดิ มีทั้งฟรี มีทั้งตัวนี้สองตัวไม่มีการันตี แล้วเพชรแพงอ่ะ มีนิกะ มีโซโล อันนี้เพชรกลาง อันนี้เพชรถูก ไม่น่าเกลียด ถ้าถามผมนะ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่า คือที่ที่ให้เนี่ย มันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถามว่าเอาดีกว่านี้ได้ไหม มันก็สมควรแหละ แบบเพชรแพงให้ครบสี่ตัวเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ ตามราคาที่หาได้แล้วกันเนาะอันนี้คือเจ้าของเขาตั้งไว้ ที่เหลือก็เป็นประมาณนี้แหละใครสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับผมทางเพจเท่านั้นนะ หากใครที่กำลังสนใจ ไอ ดี นะครับซึ่งผมจะเอาไว้ในช่อง YouTube อยู่ใน playlist นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมีคำว่าฝากขาย ไอ ดี และสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับซึ่งแต่ละ ไอ ดี ก็จะมีเป็นตามนี้ส่วนถ้า ไอ ดี ไหนขายออกแล้วเนี่ยผมจะเขียนคำว่าปิด ดังนี้นะครับส่วนถ้ามีอีกกรณีหนึ่งเช่นสมมุติอย่าง ไอ ดี บางบางอย่างอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างนะราคา แปดพัน อย่างเงี้ยถ้าหากใครอยากจะต่อราคาหรืออะไรเงี้ยสามารถทักทายมาได้เลยทางเพจย้ำว่าทางเพจเท่านั้นนะครับเพราะว่าทาง Facebook เนี่ยเริ่มมีการปลอมตัวผมแล้วอย่างบางคนอาจจะไปคุยแล้วขอเอ้ย addjoe ดู ไอ ดี ให้หน่อยสิแล้วก็ขอ ไอ ดี แต่จากนั้น ไอ ดี หายเลยนะครับดังนั้นเป็นไปได้ทักคุยในเพจเท่านั้นเนาะส่วนราคาที่เห็นนะตอนนี้ สามพัน ห้าพัน หกร้อย อะไรว่าไปครับซึ่งทุกราคาสามารถพูดคุยกันได้เพราะที่เหลืออยู่ที่เจ้าของ ไอ ดี ว่าจะลดราคาให้หรือไม่ลดหรือว่าจะมาแลกหรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันเป็นในกรณีไปและกันนะครับส่วน ไอ ดี เป็นตามนี้ย้ำอีกทีถ้าออกแล้วผมจะเขียนคำว่าปิดเป็นตามนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ดูในช่อง YouTube Playlist ตามนี้ได้เลย